รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา เด็กและเยาวชนไม่ควรรับชม
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพามพามพะรำพัมพามพัมพามพาม พัมพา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 มพะรำพามพัมพัมพามพะรำพัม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 พามพะรำพัมพามพามพาม
เสี่ยกั๊กข้าวเป็นอะไรอ่ะ
ข้าวไม่ฟิตไม่ติดรวงเลยอ่ะ
ทำไมไม่ใช้ฟินาเล่ล่ะ เพราะใช้แล้วข้าวฟิตติดรวงง่าย ทำไมไม่ใช้ ฟินาเล่ ข้าวฟิตติดรวงง่าย
โอเค คัดเลิกแยก
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
หาน้ำกิน
เอากูมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
หาน้ำกิน
มึงดู
โอ้ร้อน
แล้วโอ้ไอ้กากไอ้เหี้ยใครก็ได้ ไอ้เอ๋พูดไม่ชัดมึงให้พูดทั้งเรื่องมึงเอาให้กูมายืนเงี้ยนะ แล้วอะไรเนี่ยแต่งตัวอะไรของกูเนี่ยแล้วเขาจะจำกูได้ไหมเนี่ย
ใช่ ไอ้หาน้ำกินร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วลูกค้ากูเนี่ยเขตกำแพงเนี่ยเขาจะจำกูได้ไหมเอาไข่ออกกัน
ร้อน
เดี๋ยวใครใครสั่งให้ทำเนี่ยไปเรียกลูกพี่มาคุยกูดิเที่ยวอ่ะเรียกมาคุยกูดิ
กูกูทำเองกูทำพี่เอ๋เก็บของ
แล้วมึงเอากูมาทำไมเดี๋ยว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 
ร้อน เหรอ
อะไร
เก็บของคอตูเก็บผ้า
อะไรฮะ เหี้ยอะไรเนี่ยเอากูมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยเอากูมาฆ่า
ไม่ใช่แล้ว
เหี้ยอะไรล่ะเอ๋
มันมีส่วนร่วมด้วยแหม
ไม่ต้องเลยชิบหายมึงพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยมึงให้พูด ให้บทมันเป็นตัวเอกไอ้กู
อันนี้บทดีที่สุดแล้วเนี่ย
มันดีเหี้ยอะไรเอ๋เหี้ยมึงดูนี่เนี่ยแล้วเขาจะจำกูได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วมึงดูป้าเขามองกูที่ ฮะอะไรอะไรของพวกมึงเนี่ย
ไปพ่อบ๊ายบายเจอกันครับสวัสดี